คีย์บอร์ด gaming ระดับท็อปจากทางค่าย ROG ที่มีสเปคครบเครื่องสุดๆ support ทั้งด้านการใช้งานและความสุนทรีในการเล่นเกม ROG Strix Scope ทู RX จะเป็นยังไง ไปดูกันครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมพัดจากช่อง Gaming Gears Thailand กันอีกแล้ว วันนี้ผมมากับคีย์บอร์ดที่บอกเลยว่าทุกคนเห็นโลโก้เห็นแบรนด์ก็รู้อยู่แล้วว่า ROG เนี่ยเทพแค่ไหน คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยกวาดรางวัลมาหลายเวทีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดีไซน์นะครับผมสเปคที่อัดแน่นมากๆสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้อยากรู้แล้วเราซิมเป็นยังไง เดี๋ยวแกะกล่องกันเลย ทุกคนคงอยากรู้แล้วว่าข้างในเป็นยังไงมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า ขออนุญาตนะครับ ขอโชว์ของดีหน่อยปึ๊บไงแค่ภายในกล่องนะครับ ก็ดู luxury มากๆนะครับ ก็คือเขาให้ถุงผ้ามากันขี้ฝุ่นกันอะไรเวลาเราใช้เสร็จเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เก็บใส่กล่องหรอก แต่เราอาจจะเอาถุงผ้าของเขาเนี่ยครอบไว้บนโต๊ะ หรือว่าจะคลุมไว้ก็ได้นะ แล้วแต่เรานะ ก็การกระแทกกันแบบว่าเวลาขนส่งมาเนี่ยการขยับเขยื้อนได้ดีพอสมควรเลยนี่เห็นปะเดี๋ยวเราหยิบออกมาให้ดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับฟึบโอ้โหงามๆครับทุกคน อาจจะ reflect กับกล้องนิดนึงนะ เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาเงางามมากๆเลย นี่ เห็นปะผมเห็นตรงนี้แล้ว โอ้โห ถ้าไฟ อาร์ จี บี ออกมานี่น่าจะงาม เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวรอดูกัน ถุงผ้าขออนุญาตเก็บนะครับ ภายในกล่องมีถุงผ้ามาให้พร้อมกับคีย์บอร์ดนะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูของในกล่องกันก่อน คีย์บอร์ดผมวางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า มา ภายในกล่องนะครับ จะมีตรงนี้ แบ่งแยกชั้นมาให้เลยนะครับ แล้วก็เปิดฝาออกมา ก็จะเจอของข้างในตรงนี้เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนี่ปึ๊บ นี่เลยครับ คู่มือ warranty guide มีครบนะฮะ สติกเกอร์ของทาง ROG มีแน่นอนอยู่แล้ว ในกล่องมีอะไรอีกเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับสายของเขาครับ จริงๆเขาจะมีล็อกสายมาให้นะ แต่ผมใช้งานมาแล้ว เอามารีวิวอีกทีนะครับ นี่ เป็นสาย ยู เอส บี เอ นะครับผม to ยู เอส บี ซี นี่ครับทุกคน สากลทั่วโลกตอนนี้เป็นสายถักดียังไงนะครับผม ผมบอกในทุกคลิปหลายๆคลิปเลยบอกเลยว่า ย้ำคำเดิมว่ามันจะมันทนนะครับ แล้วก็ใช้งานได้นาน ภายในกล่องเหลืออะไรอีก จุดเด่นของเขาเลย ตัวจับจ้าบเลยนะ นี่ แผ่นรองข้อมือครับ ก็คือไว้รองข้อมือสำหรับคนที่เล่นจนเมื่อยนะครับ เนี่ยก็จะมี texture ที่ดี feel เหมือน texture เหมือนปุ่มเลยนะ เหมือนเป็นแผ่น พี บี ที แต่จริงๆไม่ใช่นะ มันเป็นลายของเขาเป็นหนังนุ่มนิดนึง แต่อย่าเอาเล็บไปจิกนะมันจะเป็นรอยนะครับเนี่ยไว้รองข้อมือ ภายในกล่องประมาณนี้เดี๋ยวดูซิว่าเหลืออะไรอีก มาต่อกันครับทุกคนนี่ผมรู้เลยว่าทุกคนคงอยากรู้ว่ามีอะไรต่อภายในกล่องนะครับ นี่เลยครับ Keycap ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ที่บอกเลยว่าจ้าบแน่นอนนะ กล่องในกล่องไม่เหลืออะไรแล้ว ผมแกะเกลี้ยงแล้วไม่เหลือแล้วนะ ขออนุญาตเก็บตัวกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบไฟ อาร์ จี บี แล้วเดี๋ยวเราไปลงลึกสเปคกันต่อมาดูไฟกันก่อน ทุกคนคงอยากเห็นแล้วไม่อยากกรอท้ายคลิปนะ นี่ ยู เอส บี A to ยู เอส บี C นี่ แล้วเราก็เสียบไปเลยปุ๊บ มีโน้ตบุ๊กรอ launch อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นี่เสียบเลย สวยงามครับ บอกเลย แล้วนี่ครับ keycap ของตัวคีย์บอร์ด ในกล่องเนี่ยไม่ได้ให้ตัวถอดสวิตช์มานะครับ มันอาจจะบางตัวเนี่ยที่มีแบบเฮ้ยคนเห็นว่ามี lube สวิตช์อะไรพวกนี้ ตัวนี้ไม่ได้ให้มาเหมือนตัว ASUS นะครับ ในคลิปของเราไปย้อนดูได้ ROG ASUS นะครับ ของช่อง Gaming Gear Thailand ไปดูได้ว่า เป็นคีย์บอร์ดสำหรับสาย custom จริงๆ ตัวนี้ก็ custom นิดนึง คือเราสามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์เองได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็กึ่งๆ ขออนุญาตถอดด้วยมือนะครับทุกคนปึ๊บ ก็ต้องระวังแง่งตรงนี้นิดนึงนะ เนี่ยเห็นปะผมถอดมาแล้วติดอันนี้มาเนี่ย หักได้นะครับ ทุกคนต้องระวังนี่ เก็บคืนที่ครับปั๊บ เห็นไหมครับ ตัวนี้ keycap เดิม ทุกคนสังเกตนะครับนี่ Optical Mechanical Switch ตรงนี้นะครับ ไอ้แสงแสงเนี่ย เป็นเซ็นเซอร์ของเขานะ ไม่ใช่ไฟ อาร์ จี บี อย่างเดียวนะ มีเซ็นเซอร์ของเขาอยู่ข้างในใต้สวิตช์ด้วยนะ มาแล้วเดี๋ยวเราใส่ keycap ตัวนี้กันลงไป โคตรสวยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเจาะลึกถึงสเปคของคีย์บอร์ด ROG Strix Scope ทู RX กันว่ามันเก่งแค่ไหน เริ่มกันที่น้ำหนักเลยครับ ตัวนี้คีย์บอร์ดตัวนี้หนัก แปดร้อยสามสิบหก กรัมนะครับ ไม่ได้หนักมากขนาดนั้นก็คีย์บอร์ดทั่วไปที่สเปคแน่นๆ นั่นเองนะครับผม ที่มันหนักเนี่ยคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยมันไม่ใช่คีย์บอร์ดแบบกลวงๆนะครับ ไม่ได้กดไปแล้วกลวงๆ มันกดแล้วจะมีมันจะแน่นอะตุ๊บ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 อย่างนี้เลยนะครับ แน่นๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มี Sound Dampening นะครับ ก็คือ สาม ชั้นนะครับ มีโฟมชั้นหนึ่งนะครับผม แล้วก็แผ่นยางชั้นหนึ่ง แล้วก็โซนของสวิตช์อีกชั้นหนึ่ง โอ้โห ผมบอกเลยครบเลยคีย์บอร์ดตัวนี้ ก็จะมี knob อยู่ตรงนี้นะครับ การใช้ knob ของเขาเนี่ยก็คือกดลงได้ ดันขึ้นได้นะครับ ก็คือการเปลี่ยนโหมดไฟ อาร์ จี บี อะไรต่างๆของเขาเนี่ย เราก็แค่กด knob ไป แล้วมันก็ไปอยู่ที่ไฟ อาร์ จี บี คือเราตั้งค่าได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะการตั้งค่า volume นะครับผม แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ knob กดลงไปได้นะครับผมหนึ่งทิศทางแล้วก็ scroll ขึ้นลงนะครับผมนี่สวิตช์ของเขาเนี่ยถ้าถอดตรงนี้ออกเนี่ยแล้วเราเอาพู่กันเนี่ยที่เป็นพู่กัน lube สวิตช์จริงๆเอาไปทาน้ำมันมาแล้วก็เคลือบตรงนี้ จะทำให้กดได้แม่นยำแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ตอบโจทย์มากๆ แล้วที่บอกไปว่าตัวนี้เป็น พี บี ที นะ texture ของตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ย ดีมากๆ การกดยิ่งแม่นยำนะครับ นิ้วเราจะไม่ค่อยหลุดจากตัวปุ่มคีย์บอร์ดเท่าไหร่ เพราะว่า texture ของตัวคีย์บอร์ดเขาเป็น PBT เคลือบ สอง ชั้น เคลือบมาช่วยอะไรเนี่ย ความทนทานเนี่ยครับทุกคนนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย ตัวหนังสือของคุณเนี่ยมันจะไม่หาย เพราะมันเป็น PBT และ ABS นะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะ มาต่อกันที่สวิตช์ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับ ROG Strix Scope ทู RX ตัวนี้ให้มา สอง สวิตช์ก็คือ RX Blue กับ RX Red นะครับผมตัวนี้นะเป็น RX Red ตัวปุ่มที่เขารองรับการกดเนี่ยรองรับการกดได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้งเลยทีเดียว ถ้าว่างพอนะ จับผิดดู ก็คือโรงงานเขาเคลมมานะครับว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งนะครับ นี่เห็นปะไฟ อาร์ จี บี มัน drop ลง เพราะผมเนี่ย หมุน knob ตรงนี้เห็นปะให้เห็นชัดๆดีกว่านะนี่กลัวเลยเฟรมนี่ประมาณนี้เห็นปะนี่ถ้าผมดันขึ้นไฟสว่าง ผมดันลงหายเลย เงียบกริบเห็นปะโคตรดีนะครับ ทุกคนสามารถตั้งค่า media ต่างๆ แล้วก็ไฟ อาร์ จี บี ได้ผ่าน knob ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกดฟังก์ชันให้พันมืออะไรอีกต่อไป ครบจบแน่นอนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ นี่โซนนี้ครับ ที่เห็นปุ่ม เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ ห้า เนี่ย โซนนี้เป็น Xbox Game Bar นะครับสำหรับคนที่เล่นเกม Xbox นะ จะเป็นคีย์ลัดตั้งค่ามาโครต่างๆ เซตได้เลยนะครับ กดลัดไปเปิดโปรแกรมนู่นนี่ของ Xbox ได้เหมือนกันนะครับ แน่นอนสำหรับคนที่เอาไป stream เกมนะ อยากได้คีย์ลัดไม่ต้องใช้นู่นใช้นี่กดคีย์ลัดตรงนี้ ไปเซตได้ใน ArmouryCrate เลยนะครับ ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่เป็นสายเกมเมอร์อย่างแท้จริงนะ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ผมลืมบอกไปช่วงต้นคลิปก็จะมีการปรับระดับได้ สอง ระดับนะ นี่ตรงนี้ หนึ่ง ขั้น สอง ขั้นนะครับ กี่องศาแล้วแต่คุณเลยนะครับ ตามความถนัด ROG Strix Scope ทู RX ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างบอกเลยว่าเยี่ยมครับ ฝากคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Gaming Gear ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่พาให้ช่องเราเนี่ยไปถึง หกพัน Subscriber นะครับ ขอบคุณจริงๆทุกคนครับ อยากก้าวไปถึงหมื่น sub แล้วนะ ขอบคุณมากๆ ทุกคน เจอกันครับ